เอาลูกชายเจ้าบ่นั่น
อืม เป็นจังได
อยู่เมืองนอกหันตี
อืม
ผู้ดีตัวละเนาะ
เออ
มันได้เงินเดือนหลายปานใดล่ะ
ห่วยสองล้านพุ่นเด้
ป๊าดสองล้านพุ่นน่ะ
อืมคันตีเป็นเงินไทยก็สิประมาณห้าหมื่นนี่ล่ะ
อืมส่งให้แม่ใช้เดือนเท่าใดล่ะ
เดือนละหมื่นดีคือหยังนี่ตัว
โอ้ใครอยู่นอสัน
ของเจ้าเด้สัน
โอ้ลูกข่อยก็อยู่เมืองนอกคือกัน
เอ้า
มันได้เดือนละหมื่น
เอ้า ก็สิได้น้อยแท้ มันสิพอใช้อยู่บ่ส่งมาให้แม่จักบาท
มันก็ส่งให้อยู่ได้ละเดือนละพัน
เบ้มันสิพอใช้พันเดียวนึง โอ้ยถ้ามันได้น้อยปานนั้นนั่นให้มันกลับมาอยู่เมืองไทยโลดมาหาเฮ็ดในบ้านเฮาก็สิบ่ได้หลายก็หันอยู่บ่ส่งมาให้แม่ใช้เดือนละพันวันนี่แหม่เฮ้ยขี้ร้ายโพด ลูกเจ้ามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศใดล่ะ
โอ้ลูกชายข่อยนั่นมันอยู่อเมริกา
ฮะ อเมริกา
เออ เงินเดือนหมื่นหนึ่งตีเป็นเงินไทยก็สิสองสามแสนนี่ละ
โอ้
ส่งให้แม่เดือนละพันกะ ประมาณสามหมื่นกว่า
อืมหมื่นเดือนละสามแสนอืมส่งให้แม่เดือนละพันพันหนึ่งก็สามหมื่นกว่าปืด
เอา
มีซ้ำนี่มีสองจงไว้สิบบาทตัวสองร้อยแหละ
เออสองร้อยกับสองร้อยแปลว่าเจ้าเป็นหนี้ข่อยอยู่สามร้อย
นั่นแหล้วหวายเป็นหนี้ตัวจังได้
ก็เป็นตัวข่อยยืมเจ้าห้าร้อย
อ่ะ
เจ้าให้ข่อยสองร้อย
เออ
เหลือจักบาทบาทนี่
สามร้อย
การนันตัวข่อยได้บ่ครบ
หวายเขาเป็นหนี้ตัว
จ้ะ
สามร้อยแต่ตัวมายืมเขาเมื่อกี้สองร้อยเด้
เอายืมห้าร้อยไอ้ให้หนูสองร้อยเหลือสามร้อยไอ้ว่าท่านให้หนูก็แปลว่าไอ้เป็นหนี้หนูสามร้อย
หวาย
ตามนั้นเลยจ้ะ
เดี๋ยวประตูใส่หนีเข้ามือไหน
เอ้าก็ไอ้ใส่หนี้หนูครบมือได้พุนลาหนูก็จะสิมาใส่หนี้ไอ้คืนโอเค
เงี้ยงวะ
ตามนั้นนะจ๊ะขอบคุณค่ะไปละ
เหลือสิบบาทโอ้ย
ยายเตี้ยบ่มาง่ายบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวจะเฝ้าเมื่อ
เจ้าเฮ็ดหยัง
ค่อยกำลังขอเลข เขาว่าต้นนี้ศักดิ์สิทธิ์เด้ เอาไปหลายงวดแล้ว
ไผว่า
เขาว่า
เอายายเตี้ย
หืม
ขอเลขข้อยเห็นแต่เขาเจ้าว่าเอาแป้งได้ล่ะทาเอา
แม่นวะ
เออ
ค่อยพัดบ่ได้เอาแป้งมานำบาดนี่เจ้ามีบริษัทให้ค่อยยืมแหน่
อืมใช่ล่ะมันแม่นหลานข่อยเอาไปแล้วบ่ฮะนี่โอ้นี่ดิเอา
เอ้า คือป่องน้อยแท้
กะซ้ำนี่ล่ะ เขาใส่กันนั่น
เออ เอาซ้ำนี้กับซ้ำนี้ละอืมอืมอืมหมด
อืมชีพข่อยคือหูดบ่ไปบ่มาบาดนี่
เอาเอาขึ้นไปแป้งเจ้า เอาละเด้อบาทนี้
เอา
สาธุเด้อก็ให้เด็ดเด็ดแดงแดงๆให้หมดหนี้หมดสินเด้อเด้อ
ว้ายเจ้าคือเฮ็ดจังซัน
เอาก็เจ้าเป็นคนบ่ค่อยเฮ็ดแบบนี้บ่แม่นบ่
เขาบ่ได้ท่าจังซัน
เอาท่าจึงไดฉัน
อืมเขาท่าจังสิแหมเอาใช้มือจังสิแล้วก็ไปลูบ
บ่
เออเฮ้ยหนอ
โอ้ยออกมาให้เด็ดๆเด้อ
เห็นบ่ล่ะ
บ่ยังบ่ขึ้นอยู่
โอ้ยคนสายตาบ่ดีเนาะ